สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปดูการเขียนโปรแกรม PLC นะครับ ร่วมกับตัว Simulator ที่เป็น FactoryIO ครับ อันนี้ก็จะเป็น FactoryIO ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดเก็บสินค้าในคลังสินค้านะครับ หรือเรา เรียกกันว่า warehouse นั่นเองนะครับ ผมก็จะสร้าง Object ขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นก็จะมีตัวของ Control Panel ที่เป็นตรงนี้นะครับ ผมก็จะมีสินค้าเข้ามาทั้งหมด 9 รายการนะครับก็จะคละๆกัน มีอะไรบ้าง ก็จะไปดูครับ ก็จะมีตัวของ ชิ้นงาน หลากหลายแบบนะครับ ทั้งหมด 9 แบบไม่ซ้ำกันนะครับ ก็จะ เขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม GX Work 3 นะครับ ก็จะเขียนโปรแกรมแบบ Ladder นะครับ ก็จะ ค่อนข้างที่จะเขียนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เขียนเข้าไปที่ตัว PLC จริง ๆ เลยนะครับแล้วก็ให้มัน สื่อสารกันผ่านตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ร่วมกับตัวจอHMI ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สื่อสารกับตัว FactoryIO ผ่าน TCP/IP นะครับเราก็จะ map ตัวค่าของ Input Output ของตัว PLC นะครับ ร่วมกับตัว FactoryIO โดยการ ที่เราใช้โปรโตคอลที่เป็น TCP/IP นะครับ ก็จะให้ตัว เครื่องคอมพิวเตอร์ ที่เป็น Simulator เรื่องของ FactoryIO เนี่ยเป็น TCP/IP ที่เป็น host นะครับ ก็จะ ติดต่อสื่อสารกัน กับตัว PLC ผ่าน TCP/IP นะครับ แล้วเราก็ map ค่า Input Output เพื่อที่จะมาเขียนโปรแกรมใน GX Work 3 นะครับ พอเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วมันก็จะสามารถทำงานได้แบบอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นตู้ Control นะครับ ที่ผมสามารถที่จะ Control ได้ เปิดสวิตช์ on นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Start ไฟสีเขียวก็จะติด แล้วผมก็ปล่อยชิ้นงานเข้าไปนะครับ ชิ้นงานเมื่อเข้ามานะครับ ชิ้นงานก็จะมาถูกเช็คที่ตำแหน่งนี้นะครับ ว่ามัน เป็นชิ้นงานอะไรนะครับ โดยใช้ตัว เซนเซอร์ นะครับ ที่ชื่อว่าตัว Vision Sensor ค่าของ Vision Sensor ก็จะ ปรากฏนะครับ เมื่อชิ้นงานผ่านเข้ามาตรงนี้ แล้วมันก็จะ เข้ามาที่โปรแกรม PLC เพื่อที่จะ ให้มันต้องเลือกทิศทางที่จะไปนะครับ ในที่นี้ผมก็เขียนว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นชิ้นงานที่เป็น ชิ้นงานที่เป็น raw material ที่เป็นวัตถุดิบสีน้ำเงินนะครับ มันก็จะต้องเข้ามาที่โซนนี้นะครับ ซึ่งเป็นโซนของการผลิต จากวัตถุดิบที่เป็น สีน้ำเงินนะครับ เราก็จะผลิตให้มันกลายเป็นชิ้นงานนะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง CNC สำหรับการผลิตชิ้นงานให้กลายเป็นฝานั่นเองนะครับ จาก raw material ที่เป็นสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินก็กลายเป็นฝานะครับ ตอนที่มันออกมา ก็จะเป็นฝาแบบนี้ นะครับ พอเป็นฝาแบบนี้ก็จะถูกลำเลียงผ่านสายพานลำเลียงนะครับ มาแล้วก็เป็นส่วนของโซนการประกอบชิ้นงานก็จะอยู่ ในโซนนี้นะครับ ก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ จัดเก็บชิ้นงานในส่วนของ warehouse นะครับ มันก็จะทำงาน แล้วก็ยกขึ้นไปเก็บ เสร็จแล้วก็จะต้อง รายงานมาที่ตู้ control ตรงนี้ด้วยนะครับว่า มันเป็น 2 ชิ้น ตรงนี้ก็จะมีเลข 2 ขึ้นมานะครับ ก็คือจำนวนที่ชิ้นงานที่ถูกวางไว้ใน warehouse ตรงนี้นะครับ เป็น 2 ชิ้น ส่วนอันนี้ก็จะยังคงไม่ทำนะครับ จนกว่าชิ้นงาน raw material ชิ้นที่ 2 เข้ามา เขาจะถึงจะทำงานต่อไปนะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ทำงานต่อเนื่องกัน อย่างเช่น raw material สีน้ำเงินชิ้นนี้นะครับ raw material สีน้ำเงินชิ้นนี้ เข้ามานะครับ ผมก็จะ ติดตามไป นะครับ เขาก็จะเข้ามาพอชิ้นที่ 2 มันก็จะเลี้ยวไปทางนี้ครับ เลี้ยวมาทางนี้เพื่อที่จะไป เข้าสู่กระบวนการผลิต จาก raw material ที่เป็นสีน้ำเงินสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็จะถูกผลิตกลายเป็นฐาน ซึ่งฝาเนี่ย รออยู่แล้วนะครับ รออยู่แล้วรอการประกอบอยู่แล้ว หุ่นยนต์ก็จะหยิบนะครับ ไปเข้าเครื่อง CNC เข้าเครื่อง CNC ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับสำหรับการ ผลิตที่เครื่อง CNC ตรงนี้นะครับ ฐานก็ใช้เวลาประมาณ 3 วินาทีครับ เสร็จแล้วก็จะออกมาตรงนี้ ก็จะเดินทางผ่านสายพานลำเลียงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาถึงโซนของการประกอบซึ่งฝารออยู่แล้วครับ ก็จะประกอบเข้าไป แล้วชิ้นงานที่ถูกประกอบเรียบร้อยนะครับก็จะผ่านสายพานลำเลียง มานะครับ ที่ตำแหน่งของการบรรจุ ชิ้นงานนะครับ ตรงนี้ผมเขียนไว้ว่าจะต้อง มีชิ้นงานที่ถูกวางไว้ตรงนี้ประมาณ2ชิ้น รวมกันเป็น2ชิ้นถึงจะเอาไปเก็บที่ warehouse นะครับ มันก็ต้องรอต่อไป อย่างเช่นชิ้นนี้มันจะเข้ามาแล้วนะครับก็ พอเป็นชิ้นที่2มันก็จะไปเก็บที่ warehouse นะครับสำหรับตัวนี้ชุดนี้ ฉะนั้น raw material ที่เข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นทั้งหมด4ชิ้นนะครับ ถึงจะเอาไปเก็บที่ warehouse ได้นะครับก็คือมันมีการประกอบมีการจัดเรียงสินค้าด้วยนะครับเหมือนในโรงงานอุตสาหกรรมจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝา เป็นฐานครับเป็นฐานส่วนฝาเนี่ยรออยู่ที่หุ่นยนต์แหละ พอเข้ามา เขาก็จะ หยิบนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไป เป็นชิ้นงานที่ถูกประกอบแล้วเนาะก็ผ่านเข้ามานะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็รออยู่แล้วครับเมื่อมัน มาถึงมันก็จะ คีบให้ได้องศาที่ถูกต้องนะครับเพื่อจะ ให้หยิบได้อย่างแม่นยำนั่นเองนะครับ หยิบวางปุ๊บ ก็จะเข้าไปในส่วนของ warehouse นะครับ warehouse ก็จะ เข้ามายกเอาพาเลทอันนี้นะครับ เข้าไป แล้วก็ไป วางไว้ใน warehouse ที่ถูกต้องนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะ บอกว่าตอนนี้ warehouse มันมีอยู่2ชิ้น นะครับ ส่วนอื่นๆก็จะทำงาน ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ นับจำนวนชิ้นงานด้วยตรงนี้มัน8ชิ้นแล้วนะครับ ทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดครับก็ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ คอยดูอย่างเดียว ซึ่ง ก็จะเห็นว่า ชิ้นงานที่เข้าไปเนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เป็น85ชิ้นนะครับ part in นะครับ เป็น raw material ที่เป็น blue สีน้ำเงินนะครับ9ชิ้น สีเขียว11ชิ้นแล้วก็รายละเอียดตามนี้นะครับมันก็จะเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆค่าทุกอย่างเนี่ยก็จะมาจากตัว PLC ตัวนี้นะครับ ส่วนตัว Simulator ที่เป็น FactoryIO ก็แสดงผล ให้เราเห็นการทำงานของระบบอัตโนมัติอันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ในการฝึกฝนการเขียนโปรแกรม PLC แบบอัตโนมัติ เรื่องของ Automation ได้อย่างดีมากทีเดียวนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองหามาเล่นดูนะครับ ผมว่ารู้สึกว่าทำให้การเขียนโปรแกรมอะ skill การเขียนโปรแกรมของเราเนี่ยพัฒนาไปขึ้นไปได้เร็วมาก ๆ เลยทีเดียวครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ